ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระราชทานนามมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ มหาวิทยาลัยที่เปิดโอกาสในการเรียนรู้สะสมประสบการณ์ เพื่อที่จะพัฒนาตนเองในการดำเนินชีวิต ดิฉันขอขอบพระคุณคณะผู้บริหาร คณาจารย์ ตลอดจนผู้มีพระคุณทุกท่าน ที่ได้สร้างดิฉันให้เป็นบุคคลที่มีคุณค่า คงไม่มีสิ่งไหนที่จะตอบแทนพระคุณของสถาบันได้ นอกจากการประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติ ดังคำที่ว่า คนของพระราชา ข้าของแผ่นดิน ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะดิฉันก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้เข้ามาศึกษาแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดแห่งนี้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะดิฉันก็ได้ย้ายเข้ามาพักในหอพักในมหาวิทยาลัยนะคะจึงทำให้ดิฉันเกิดความผูกพัน ในสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าชีวิตในแต่ละวันของดิฉันนะคะส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่ในมหาวิทยาลัยค่ะ นอกจากนี้นะคะนอกจากความผูกพันในสถานที่แล้วดิฉันยังมีความผูกพันกับบุคลากรในมหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นอย่างมากค่ะเนื่องจากทุกๆท่านนะคะมีความเป็นกันเองคอยดูแลเอาใจใส่นักศึกษานะคะและบางครั้งนะคะเมื่อดิฉันมีปัญหา ท่านก็คอยให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะดิฉันอยากจะขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่มีส่วนร่วมแล้วก็คอยช่วยเหลือดิฉันนะคะจนดิฉันสามารถศึกษาจนสำเร็จการศึกษาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ พี่ๆน้องๆนะคะร่วมสถาบันทุกๆท่านนะคะขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ในช่วงเวลาที่ดิฉันได้ศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดแห่งนี้ ดิฉันรู้สึกมีความสุขมากค่ะ ที่ได้รับการศึกษาจากที่นี่ เพราะทั้งคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาทุกท่าน รักกันเหมือนคนในครอบครัว ดูแลซึ่งกันและกันด้วยดีตลอดมา ทั้งนี้ดิฉันอยากจะขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด คณาจารย์ บุคลากร ที่ได้สั่งสอนทั้งด้านการเรียนและการใช้ชีวิต จนดิฉันได้ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ ทั้งนี้รวมไปถึง รุ่นพี่รุ่นน้องชาวราชภัฏร้อยเอ็ดทุกคนที่ได้ให้ความช่วยเหลือ เป็นอย่างดีตลอดมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคณะทางอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่ให้ความรู้ตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็ดิฉันก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาศึกษาเล่าเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ ก็ความรู้สึกแรกที่ได้เข้ามาเรียนที่นี่นะคะ ก็คือกลัวค่ะ กลัวไม่มีเพื่อน กลัวเรียนไม่ได้ พอเราเข้ามาเรียนจริงๆ คือความรู้สึกนั้นก็เริ่มหายไปค่ะ คือเรามีเพื่อนแล้วก็คณะอาจารย์ที่ให้คอยความช่วยเหลือตลอดระยะเวลาที่ 4 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็ ฝากถึงน้องๆก็แล้วกันนะคะ ที่กำลังศึกษาในขณะนี้นะคะ ก็ขอให้ตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ดีที่สุด เพื่ออนาคตของน้องๆเองค่ะ
ระยะเวลากว่า 5 ปี ที่ผมได้ศึกษาในระดับอุดมศึกษา ผมรู้สึกเป็นเกียรติและโชคดีเป็นอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสได้ศึกษาในสาขาวิชาภาษาไทย วิทยาลัยการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด สถาบันอุดมศึกษาที่ให้ทั้งความรู้ ความรัก ความอบอุ่น และประสบการณ์อันล้ำค่าในชีวิตของผม ผมขอขอบคุณคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดทุกท่าน ที่มอบสิ่งดีๆให้กับกระผมเสมอมา หากไม่มีทุกท่านในวันนั้น คงจะไม่มีปริญญาอันแสนล้ำค่าของผมในวันนี้ และผมขอเป็นกำลังใจให้น้องๆที่กำลังศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด คุณค่าของบัณฑิตใช่อยู่ที่รางวัลเกียรติยศที่ได้รับ หากแต่อยู่ที่คุณค่า ในตัวของเรา ที่จะสร้างสรรค์ให้กับสังคม จงอย่าถามว่าราชภัฏร้อยเอ็ด ให้อะไรกับพวกเรา จงถามใจตัวเองเสมอว่า เราให้อะไรกับราชภัฏร้อยเอ็ดแล้วหรือยัง